สวัสดีครับพบกับผมGOD DRAGONนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับผมกับข้างในงานนี้คนเพียบเลยครับผมไปข้างในกันเลยดีกว่าครับ Let's go ทุกคนครับ วัวเพียบเลยครับผม หน้าคล้ายๆกันเลยไหมครับดูดิ โอ้โหทุกคนครับวัวเพียบเลยครับผม ปีนได้ไหมพี่ ปีนได้นะครับ เราไป สัมผัสบรรยากาศใกล้ๆน้องวัวกันดีกว่านะครับ ตัวใหญ่มากเลยครับผม ถุงเงิน ตัวนี้ชื่อถุงเงินนะครับคุณลุงบอก แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจชื่ออะไรครับน่าจะชื่อทองแดงนะครับ วัวฉี่ครับ <laughs> พี่ครับไม้ยาวๆนี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะพี่
อันนี้ไว้แทงวัคซีนวัวที่ว่าไม่ต้องจับครับ
อ๋อ
เป็นวัวเปียววัวอะไรเงี้ยครับ
ครับ วัวเปียวคืออะไรครับพี่
วัวที่ว่าคือไม่เชื่องสำหรับหมอฉีดวัคซีนฉีดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็เสียบจึ๊บแล้วมันฉีดเลยเหรอครับ
เราก็มันมีเข็มนี่ครับ มีเข็มอยู่ตรงนี้นะ
ฮะ
เราก็แทงเราดึงยาออกมาใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็แทงไปที่ตัววัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ปักมันก็เราก็ดันเราดันตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมนี่ง่ายๆนี่พี่
ครับ โอ้โหแจ๋วเลยครับขอบ
ไม่ต้องจับ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับและตอนนี้นะครับผมทุกๆคนนะครับก็ อยู่ตรงจุด บริเวณเปิดงานตรงพิธีการตรงนู้นแล้วนะครับน่าจะอีกประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีครับผม สวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานพิธีเปิดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคมือและเท้าเปื่อยนั่นเอง ก็ต้องให้อาหารวัวด้วยนะครับนำมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ
ทุกกล้องเลยครับทุกกล้องทุกกล้องนะครับ ทุกกล้องนะครับ กล้องไหนยังไม่ถ่ายแจ้งนะครับ
กินกันใหญ่เลยครับ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเคียวเอื้อง
มีไฮไลท์เหรอ น้ำใส่คาวบอยบอก
ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ
ว่า
หน้าผม
มันรู้มันรู้มันรู้
คล้ายกับลูซี่ไหมครับ
อ่า อ่าดูคุมมันด้วย นะ
ไหนๆเราก็เข้ามาในพื้นที่ของเขาแล้วนะครับผมถ้าเราไม่ไปแวะทักทายนะครับผมกับเจ้าของฟาร์มนะครับพี่พีทกับพี่ฝ้ายก็คงจะไม่ได้นะครับผมและตอนนี้พี่ทั้งสองก็อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่เขาดีกว่าครับ
โอ้รู้สึกดีใจ ที่เห็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเยี่ยม ดีใจมากวางตัวไม่ถูกพูดไม่ออกแต่ก็ ปลาบปลื้มยินดี
ครับ
และก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มา ให้
เยี่ยมชมฟาร์ม
ครับ60 ตัวครับประมาณ60 ตัว ก็ประมาณ 40-50 ไร่ อันนี้ก็แล้วแต่ครับทางส่วนราชการเนาะเล็งเห็นความสำคัญชาวเกษตรกรรากหญ้า ผู้เลี้ยงสัตว์ ก็แล้วแต่ทางส่วนราชการเขาเล็งเห็นความสำคัญครับ
ครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ใหญ่บ้านหมู่6แล้วนะครับผมผู้ใหญ่มาศนะครับเดี๋ยวเราลองมาสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับวัวผู้ใหญ่มาศดูสักหน่อยดีกว่านะครับผมพี่ผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอันนี้ตัวผู้ตัวเมียพี่
ตัวนี้ตัวเมียครับเพศเมีย
เขา ดูตรงไหนครับ
ดูจากไอ
หัวนม
หัวนมกับบั้นท้ายมันครับ
อ๋อดูบั้นท้ายรู้ด้วยเหรอครับเหมือนคนเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงครับถ้าบั้นท้ายตัวเมียครับ
ก็มันจะ สวย
มันจะสวยมันจะ
บั้นท้ายใหญ่จะดู มันจะมีเพศแยกให้กับ สัตว์แต่ละชนิด
อ๋อ
ให้เราได้รู้อยู่เหมือนกันว่าเพศผู้เพศเมียนะครับ
โอ้โห นี่ความรู้ใหม่เลยครับ อุ้ยโอ้โหแม่งสู้กันแล้วครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์กันดูดีกว่านะครับผม เข้ามายืนงงกลางดงวัวแล้วครับ มาแล้วครับทุกท่าน โอ้ยเฮ้ยมาแล้วครับทุกคน ตายแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับยังไง ทุกคนครับ มันมองผมแล้วครับ ตอนนี้ตาต่อตาฟันต่อฟันครับตุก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  มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้วครับทุกท่าน มาแล้วครับ ครับ ท่าทางมันจ้องเอาเรื่องเลยครับทุกท่าน เหยียบเข้าไปอีกนิด ชิดเอามันไปแล้วครับ นะ มันไปแล้วครับลงครับผม นะ
เขาจะเป็นแบบนี้แหละ
ทุกคนครับ
จะใหญ่กว่านี้อีก
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวัวบางตัวมีเขา นะครับแล้วบางตัวไม่มีเขาครับ นะ
ค่ะ
เรามาถามเจ้าของฟาร์มดูดีกว่านะครับ พี่ฝ้ายเห็นวัวทำไมบางตัวมีเขาบางตัวไม่มีเขาครับ
จริงๆแล้วอะโดยธรรมชาติอะวัวทุกตัวจะต้องมีเขา
ครับ อ้าวเหรอครับ
ค่ะแต่คราวนี้ เวลาเราเกิดมาเนื่องด้วยความนิยมแบบสมัยใหม่เทคโนโลยีด้วยแล้วก็เรื่องราคาคือ ถ้าวัวไม่มีเขาเนี่ยมันก็เกิดการสูญเสียน้อยหมายถึงว่าเวลาการชนการอะไรกันก็คือเราทำเขาโดยการที่ว่าตั้งแต่เล็กๆเขาเรียกว่าขูดเขา ไม่ให้เขาเขาโต
อืมเอาเขาออกประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่เอาเขาออกตั้งแต่ประมาณ2เดือน เดือน2เดือนนี่ก็เริ่มทำได้เลย
อ๋อ
ค่ะยิ่งทำตั้งแต่ตอนที่เขาอายุเขาเล็กๆเนี่ยแผลจะหายง่าย
ครับ ฮะ
หายไว ค่ะ
มองไม่เห็นรูเลยนะครับพี่
ใช่ค่ะแล้วจะสวยไปเลยแต่ถ้าเราไปทำตอนโตเนี่ย
ฮะ
มันจะเป็นแผลลึกการรักษาก็ยาก
อ๋อครับ
ค่ะจะดูแลรักษายากเขาก็จะไม่ให้เราจับเพราะเขาเจ็บ
ฮะ
แต่ถ้าตัวเล็กๆเนี่ยช่วงจังหวะที่เขากินนมแม่เขาด้วยมันก็เหมือนกับการปลอบประโลม
ครับ
ปลอบประโลมจากแม่เขาด้วย
อืม
ช่วยเลียช่วยอะไรมันก็จะหายไวแผลก็จะเล็ก
ครับ
หายไวค่ะ
โอ้โหได้ความรู้เลยครับคือวัวที่ไม่มีเขาก็เอาเขาออกนั่นเองนะครับโอ้โหแต่เนียนมากเลยครับพี่ฝ้ายตอนแรกนึกว่ามันเป็นบางพันธุ์มีเขาไม่มีเขาตัวผู้ตัวเมียอ๋อไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วไม่ว่าจะตัวผู้ตัวเมียก็มีเขาใช่ไหมครับ
มีเขาหมดเหมือนกันค่ะ
โอ้โห แต่ที่แน่ๆเขารักตัวเองนะ นี่ครับ นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับสังเกตให้ดีเนียนมากเลยครับจะไม่เห็นร่องรอยของ เขาที่อยู่บนหัวเลยครับ เนียนมากครับอย่างตัวนี้จะเห็นอยู่เล็กๆนะครับผม อันนี้ไม่เห็นเลยครับ ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องเขาวัวนั่นเองครับผม อันนี้คือ วัวมีเขาครับ อันนี้คือวัว ไม่มีเขานะครับ อันนี้คือวัวไม่มีเขาครับ แต่ที่แน่ๆครับถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราครับผม เนียนมากเลย วันนี้สนุกมากๆเลยอิ่มด้วยครับผมขนมจีนจัดไป4ถ้วย แล้วก็น้ำอีกเพียบตลอดงานคนเยอะด้วย นี่เขาเรียกว่าโชคดีมากที่ตื่นเช้าคืออารมณ์แบบว่าเนียนมาก รอดตายไปอีกหนึ่งวันนะครับผมแต่ที่แน่ๆครับโอ้โหไขปริศนาข้อข้องใจมานานแสนนานนะเรื่องวัวมีเขากับวัวไม่มีเขา นะครับแท้จริงแล้วมันก็คืออย่างที่เราเล่ากันไปนั่นเอง วันนี้นะครับผมข้าพเจ้าก็ดราก้อนต้องขอตัวลาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้องขอตัว ไปหาอะไรทำต่อ ว่าแต่ว่ามื้อเย็นเราจะไปกินที่ไหนดีกันหนอหางานก่อนนะครับผมไปแล้วครับทุกๆคนบ๊ายบาย